ธรรมราชเพราะว่า
ผลไม้เยอะ
ผลไม้กำลังออกแล้วผลไม้เมืองนครศรีเป็นผลไม้ที่แบบโอ้โหไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเป็นเงาะเป็นมังคุดมันอร่อย
อืม เขาให้กินฟรีด้วยไหม
นี่เขาจัดงานครับ
<laughs> ค่ะ
เขาจัดงานกลุ่มบ้านสมุนไพรคีรีวงตำบลกำโลนอำเภอลานสกา
อืม
จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเขามีการจัดกิจกรรมกินมังคุดฟรีวันละหนึ่งตัน
ว้าว
ห้าวันห้าตันดู
โอ้โห น่ากิน
ให้นักท่องเที่ยวกินฟรีแบบไม่อั้นนะครับ
ค่ะ
อุ้ยทำไมวันที่เราไปไม่จัด
เขายังไม่จัดไง เขาเริ่มเมื่อวาน
เอ้ยมาจัดวันที่เรากลับแล้ววันที่ยี่สิบสองนะฮะเขาจัดไปถึงวันที่ยี่สิบหกสิงหาคมนะครับห้าวัน
<laughs> อื
ไปกินกันเลยครับนี่กติกาการกินง่ายๆครับลงทะเบียนตรวจวัดอุณหภูมิ
ม อืม
ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์
อืม
เดินเข้าไปกินมังคุดกิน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 ไม่จำกัดจำนวน
ค่ะ
แต่ผู้จัดขอความร่วมมือครับ หยิบผล หยิบผลไหนให้กินผลนั้น
อย่าไปบีบแล้ววาง <laughs> เออนี่ก็เป็นนะ
อย่าไปบีบแล้ววางบีบแล้ววาง มันจะทำให้มังคุดเนี่ยเปลือกแข็งทำให้คนมาทีหลังคิดว่ามันเป็นมังคุดเสียไม่มีคุณภาพส่วนเปลือกมังคุดและเมล็ดมังคุดเนี่ยให้ทิ้งใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ให้พอกินอิ่มแล้วถ้าต้องการของฝากก็สามารถไปซื้อได้สามกิโลร้อย
อ๋อ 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 อืม อืม
สามโลร้อยนะครับท่านผู้ชมครับนครศรีเพิ่งจะออก
ถูกนะ สามสิบห้าบาทนะ
คุณสนธยาชำนะนะครับตัวแทนกลุ่มบ้านสมุนไพรคีรีวงศ์บอกว่าแนวคิดการจัดกินมังคุดฟรีเนี่ยเพื่อตอบแทนนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วก็อุดหนุนผลผลิตสินค้าเกษตรต่างๆของชาวลานสกาจัดปีละครั้งส่วนมังคุดที่นำมาขายนักท่องเที่ยวกินฟรีนั้นก็มีพี่น้องชาวสวนแผงรับซื้อมังคุดในลานสกานี่แหละครับ
อืม
สนับสนุนกันมาคนละเล็กคนละน้อยคนละเล็กคนละน้อยตั้งแต่หลักสิบถึงหลักร้อยกิโล
อืม
บางรายให้มาสามร้อยกิโลอ่ะ
อืม
เป็นมังคุดดำที่ทำมาใหม่วันต่อวันกินแบบ คือแทบไม่มีลูกเสียเลยละครับ
โอ้โห เหรอ
อ่ะฟังดูนะฮะ
ทั้งปีเนี่ยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในชุมชนคีวงเข้ามาเที่ยวที่อำเภอลันสกาในห้าตำบลของบ้านเรานะครับเราอยากตอบแทนว่าเขามาดีช่วยอุดหนุนช่วยซื้อผลิตภัณฑ์สบู่มังคุดนั้นปีนึงเราเลี้ยงเขาครั้งหนึ่งแล้วปีนี้งานที่จัดเนี่ยไปตรงกับงานเทศกาลมังคุดหวานและของดีลันสกาก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอลันสกานะครับ
อ้าวอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมครับถ้าจะไปกินมังคุดฟรีชิมกันผมเชื่อว่าพอชิมเสร็จนะ
ต้องซื้อ
โอ้โห
แน่นอน
ถ้าไปแล้วไม่ซื้อกลับมานี่ต้องเสียใจครับ
อืม ค่ะ
สมุนไพรบ้านคีรีวงตำบลกำโลนอำเภอลานสกาบ้านคีรีวงรู้จักแล้ว
ค่ะที่อากาศเอ่อขึ้นอันดับโลกอืม
อากาศดี โอ้โหระดับโลกนะครับนครศรีธรรมราชนะฮะ
ค่ะ ฟรีไปจนถึง ยี่สิบหกนี้นะ
เออ ครับ
โอ้โห เสียดายที่เราไปเรา
อืม
แต่ก็ซื้อกินกิโลหนึ่งสามสิบสี่สิบก็ไม่แพง แล้วลูกสวยมากนะคะ
โหแล้วเนื้อในนะ
ค่ะ ขาว
ขาวเต่ง
อวบ
เนื้อตัวดีทุกทุกเม็ดทุกเม็ดท่านผู้ชมครับจริงๆเลย
<laughs> ว่าแล้วเชียว อ่ะ พักก่อนแล้วกัน
อืม